ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็ อยู่กันกับด่านโจรสลัดนะครับผม เราต้องทำการยึดสมบัตินะครับให้ได้มากที่สุด โดยการ ต่อสู้กับพวกนี้ แล้วมันจะมีหีบหีบพิเศษนะครับ เราต้องไปแย่งกันมันเป็น sniper นะครับใครที่อยากเล่น ช่วยทีมได้ดีนะครับไว้ส่องไปแอบส่องอยู่ข้างบนอ่ะ ไม่ตายเหรอ โอ้ยมันเอามีดฟัน ยึดเพื่อนยึด ใครได้สไนแล้วก็ถ้าใช้เป็นนะครับถือว่า โคตรดีอ่ะเฮ้ยสไนเกิดแล้วสไนเกิดแล้วสไนเกิดแล้วข้างบนนั่นนะครับ โอ้โหผมฟันมันยิงเขาไปสองสามนัด เขาฟันหัวผมทีเดียว เฮ้ยเราต้องยึดคืนนะเนี่ยสไนปะเนี่ยอ่าท่านผู้ชมเราเห็นตัวการแล้ว ตัวการสไนไม่ต้องใช้ โดนไปดิ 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 เราบินได้ครับแจ็คสเปโร่บินได้ครับ อืมมันเอามีดฟัน มันเอามีดฟันเรา เฮ้ยมันยึดฐานแล้วอะ อย่าอย่าไปยอมนี่บ้านเกิดของข้า สมบัติของข้า ท่านอย่ามาแตะ ยิงมันฆ่ามันให้หมดสหาย ตายเฮ้ย สวยยึดยึดคืน เออสวยยึดคืน เปลี่ยนแม็กแป๊บนึงใส่ดินปืนแป๊บนึงนะ โอเค ไปไป โอ้โหมันเอากระบี่ฟันหัวแล้วครับ อืม เฮ้ยทำไมของเราโดนยึดอ่ะโอ้ ผมมาแล้ว เพื่อน เพื่อน หลังเพื่อน โอ้โหฐานเราโดนยึด สมบัติของเราโดนยึดหมดเลยอะ ยึดคืนเพื่อนยึดคืน ไปไปตามล่าหาสมบัติ สมบัตินั้นเป็นของเรานะ ยึดคืนไปยึดคืน ไหนมันอยู่ไหนข้างบนเหรอ เฮ้ยโอ้ยเออฟันหัวมัน ดูด้วยนะเผื่อข้างๆมันมา ชอบหลอยไปยึดสมบัติฐานเราอะ บอม บอม หลบ ไปยึดคืนเพื่อนไปยึด ไปยึดไปยึดยึดคืนยึดคืน ไปช่วยเออไป เฝ้าไว้เฝ้าไว้ เปลี่ยนดินปืนแป๊บนึง ใส่ดินปืนแป๊บนึง ไปยึดยังวะ โอเค ไหนวะ ตอนนี้ฝั่งเขาเจอโผล่ครับทุกคน ดูโดนใส่หัว โอ้โหโดนใส่หัวละนาวเลย กำลังสนุกไม่น่ามีโปเลย ใส่ดินปืนแป๊บนึง มา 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 หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน มันอยู่หลังแกเนี่ย ไหนวะ โอ้โห โคตรโกงอ่ะโปรอ่ะโหวตไม่ออกด้วยนะโปรเดี๋ยวนี้ ข้างบนมีสไนด์ ผมไปยึดสไนด์ดีกว่า โอ้โหไม่ทันเพื่อนว่ะ เฮ้ยเพื่อนมันมีคนไป ไปคบสไนด์ซะหน่อยโอ้โหไม่ต้องครับ โหวตมั่วอีกแล้ว ไหนมานี่ดิ อยู่ไหนกัน โดนเปล่า โอ้ยโดน เรียบร้อย โดน เรียบร้อยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย โดนเปล่า บุ้ม เลยว่ะ แตก หัวขาดไปดิ โอ้โหคอหักเลย ทุกคนมีสไนใต้ท้องเรือ อยากได้สไนจังเลยไม่ทันเพื่อนว่ะ เพื่อนเอาหมดนะ เพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย ทำไรอะแอบโปเหรอ <laughs> ผมข้ามมาเอาฝั่งนี้ต่อ ยิงเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงปืนเหรอยิงปืนใหญ่เหรอ ล่อล่อครับเราล่อมา ให้หมดอะ ให้หมด ให้ให้หมดให้หมด ให้หมดอะ อ่ะไหนไหนไหน โอ้โหมันเห็นว่ะ ดูดูเพื่อนเรายิงปืนใหญ่เมื่อกี้ ไหนวะ ยิงปืนใหญ่ อ่ะยิงยิงยิง ดูหน้าดูหน้าตอนมันยิงนะทุกคน <laughs> ยิงโดนไหมอ่ะโอ้ ใช้เป็นเปล่า ต้องและต้องหยอดยิงหยอดหยอด มันมาละมันมาละ มันอยู่หลังกล้อง ตายละ แตก โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ